รถประหยัดน้ำมันปีใหม่ไมล์น้อยห้ามพลาดชมคลิปเต็มคลิปนี้พี่ๆขา Mazda 2 เครื่องยนต์ 1.3 นะคะ เป็นตัว SP Sport ท็อปสุดของรุ่น Hatchback 5 ประตูนะคะสำหรับคันนี้นะคะคุณพี่รถปี 23 ไมล์ 25,000 โล เสนอขาย 459,000 ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้น 7,800 นะคะภายในสวยๆนะได้เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ปรับเซตที่นั่งได้ 2 ตำแหน่งพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอเดิมโรงงานนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ช่องอันอันรวมรถมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะพบเจอกับอันอันเพชรยนต์อีกแล้วพี่ๆค่ะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เช่นเคยนะคะ ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดอยากเข้ามาดูรถตัวจริงอยากมาลอง test drive นะคะ มาได้เลยนะคะ บริษัทของเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ใครที่อยากมาชมรถตัวจริงหรืออยากมา test drive นะคะ สามารถโทรเข้าเบอร์ 0918820616 หรือว่าจะเป็น Line นะคะ ID Line AUN19Z นะคะ ติดต่อได้ตลอดเวลาเลยนะคะ Line ส่วนตัวเบอร์ส่วนตัวอันเองนะคะสำหรับวันนี้พี่จ๋านำรถเข้าใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยคัดเกรดปีใหม่ๆ มาให้เลือกชมได้ใช้งานกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Mazda นะคะ 1.2 ขออภัย Mazda 2 เครื่องยนต์ 1.3 นะคะ เป็นตัว SP Sport ค่ะคุณพี่ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะสำหรับคันนี้ Hatchback 5 ประตูสีเทาดำนะคะ ปี 23 ไมล์ 25,000 โลนะคะสำหรับคันนี้เสนอขายนะคะที่ 459,000 บาทนะคะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้นที่ 7,800 คุณพี่ขาบอกเลยว่าสภาพสวยสภาพเนียบนะ ใครได้ไปใช้งานอันบอกเลยว่าสภาพนี้เนียนกริบนะคะ พี่ๆไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ขับแบบสปอร์ตสปอร์ตสวยๆแบบนี้ หรือว่าพี่ๆอยากเสริมเพิ่มเติมในส่วนชุดแต่งนะคะก็สามารถจัดได้เหมือนกันนะสำหรับคันนี้นะคะสภาพรถสวยเดิมโรงงานมากๆคุณพี่ไมล์ 25,000 ปี 23 นะคะ 459,000 บาทนะคะ คันนี้นะหายจากราคาป้ายแดงไปแล้วเกือบ 300,000 เลยนะคะ ไฟด้านหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ 2 จุดนะคะ พร้อมกล้องด้านหน้าคันนี้จะได้กล้องรอบคัน LaneWatch นะคะ ช่วยถอยเข้าจอดนะคะ กล้ององศา 360 องศารอบคันด้วยนะคะ ให้ดูเลยกระจังหน้าเป็นดำเมทัลลิกนะคะ พร้อมโลโก้แบบโลโก้นะคะ เป็นของ Mazda นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยสภาพสวยโดนใจแน่นอนคุณพี่ค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าสเกิร์ตไม่มีร่องรอยนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ คุณพี่สำหรับคันนี้นะคะ เทาดำออก navy blue นะคะ สภาพตัวรถคือเดิมโรงงานสวยๆเลยนะ มาดูในส่วนของตัวแม็กนะคะ คันนี้จะได้แม็กอลลอยเดิมโรงงานเป็นสีเทาดำนะคะ4รูร้อยนะคุณพี่แม็กขอบ 15 นะคะ และได้ดิสเบรกคู่หน้านะคะ ยางเนี่ยจะใส่ยางดันลอปอยู่นะคะคุณพี่ ยางปีใหม่แน่นอนนะคะสำหรับที่เพชรยนต์นะ ยางปี 23 เลยนะคะสำหรับคันนี้ ได้รถปีใหม่ ยางปีใหม่ 4 เส้นเลยคุณพี่นำรถออกไปนะคะไม่ต้องไปทำอะไรเลย พี่ไม่ได้ไป maintenance ไม่ได้ไป ทำ ซ่อมแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ไม่ได้ซ่อมแน่นอนคุณพี่ค่ะสภาพตัวรถยังใหม่ ยางยังใหม่ขับได้อีกยาวๆเลยคุณพี่ แถมฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องเสียเงินในการออกรถนะคะ ถ้าประวัติดีมาคุยกันได้เลยนะ คันนี้นะคะ คุณพี่สามารถนำรถออกไปโดยไม่ต้องใช้เงินสักบาทได้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเป็นรถประหยัดน้ำมันมากๆด้วยสำหรับ Mazda นะคะ ได้รถมือ2สภาพน้องๆป้ายแดงไมล์แค่ 25,000 โลนี่ถือว่าแจ่มเลยนะคะคุณพี่ คันนี้นะคะ สภาพการใช้งานน้อยมากๆเลยนะสำหรับตัวกระจกเนี่ยมี rain watch มาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หลังคาเป็นดำล้วนนะคะ คุณพี่ขาหลังคาเป็นดำแบบว่าติด Kevlar มานะคะ เป็นหลังคาแบบ Kevlar นะคะ เสาอากาศได้เป็น shark fin นะ กระจกข้างเนี่ยเป็นดำล้วนนะคะ คุณพี่พร้อมนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างกระจกมาให้เรียบร้อย และมี lane watch มาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มือเปิดเนี่ยเขาจะได้เป็น central lock นะคะ คุณพี่ขาสำหรับปุ่ม central lock นะ และก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถกระจกเดิมโรงงานรอบคันค่ะคันนี้ ดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกคู่หลังนะคะ ได้ในส่วนของยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ แถมเป็นรถประหยัดน้ำมันอีก 23.3 กิโลต่อลิตรเลยนะคะ ราคา 459,000 บาทได้รถปี 23 ถือว่าคุ้มแน่นอนนะคุณพี่ถ้าใครสนใจนะทักติดต่อสอบถามอันมาได้เลย อยากมาลอง test drive รถเข้ามาได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวสเกิร์ตด้านล่างมาพร้อมไฟทับทิมนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของไฟ LED นะคะ ด้านบนนะ คันนี้สวยนะคะ คุณพี่เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ 4 จุดพร้อมกล้องถอยนะคะ เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูกระจกเดิมโรงงานนะคะ ติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้เรียบร้อย สำหรับคันนี้มาดูห้องเก็บสัมภาระกันเลยนะคะ เบาะเนี่ยจะปรับพับเก็บได้แบบ 60-40 นะคะ ตัวห้องเก็บสัมภาระก็ไม่ได้แคบมากนะคะ คุณพี่สามารถวางของได้นะ ในส่วนของแฮชแบ็ก5ประตูเนี่ยเขาจะปรับเบาะพับลงไปนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้อีกนะคะ ไฟท้ายนะคะ เดิมโรงงานทาโคอิโตะหัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ หัวน็อตเดิมโรงงานไม่มีขยับเลยนะคะ คุณพี่สภาพรถคือสวยมากๆนะคะ เหลี่ยมสันคมทุกอย่างนะคะ เดิมโรงงานนะ ในส่วนของรางน้ำนะคะ สปอตเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆหัวน็อตไม่มีขยับสักอันนะคะ สภาพเป๊ะมากๆนะคะ คันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาเลยนะคะ รับประกันให้เลยนะ นี่นะคะ สภาพตัวรถเม็ดอาร์คทุกอย่างเรียงกันสวยๆ คุณพี่กระจกไม่มีรอยสะเก็ดหินไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ มาดูนะคะในส่วนของ ชุดที่ปั๊มลมยางนะคะ คุณพี่มาครบแบบจัดเต็มอยู่แล้วนะคะสำหรับ Mazda นะคะออปชั่นจัดเต็มนะคะอะไรนะคะก็มาเต็มเหมือนกันนะชุดปั๊มลมยางนะคะ เวลาที่รถเราลมรูรั่วนะคะ ก็สามารถปั๊มลมยางนะคะ แล้วก็ปั๊มสูบยางเนาะ ไปในอู่ใกล้ๆนะคะ ให้เขาปรับให้เขาดูแลให้ได้นะคะ เขาจะไม่มีชุดยางอะไหล่มาให้เนาะถ้าเป็นรถปีใหม่ๆนะ คุณพี่ใช้ชุดปั๊มลมยางแทนได้นะคะสำหรับคันนี้สภาพสวยมากๆเลยนะ วนมาดูฝั่งนี้คุณพี่ขาเหลี่ยมสันคมตัวรถไม่มีร่องรอยเลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะสำหรับคันนี้นะคะ สภาพรถคือเดิมโรงงานสภาพสวยๆเลย เบรกนะคะ พวกซุ้มล้อพวกดิสเบรกพวกนี้เป็นของเดิมโรงงานนะ และแม็กก็ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะคะสักฝั่งนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ 2 จุดนะคะ ไปดูออปชั่นภายในกันด้วยคุณพี่จ๋าว่าได้อะไรมาบ้างสำหรับคันนี้นะคะ อันบอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มนะคะ คุณพี่ได้พอๆกับพวก CX3 นะคะ CX30 นะคะ ได้มาแน่นอนนะ คุณพี่มาดูฝั่งนี้นะคะ แผงประตูเนี่ยจะเป็นผ้า Alcantara นะคะ กับพลาสติกขึ้นรูปนะคะ สีดำล้วนนะ เดินด้านมาสีแดงนะคะ คันนี้จะได้กระจกปรับพับไฟฟ้าล็อกกระจกนะคะ กระจกอ่ะจะปรับออโต้1บานนะคะ ด้านผู้ขับนะ มาดูนะคะในส่วนของเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะคะ กึ่งผ้านะคะ เป็น Alcantara นะคะ ตัวผ้านะ นุ่มๆฟูๆคุณพี่นะคะ ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานสภาพใหม่มากๆคันนี้ ได้ในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะคะ 6 ทิศทางและปรับเซตที่นั่งได้ 2 ตำแหน่งสำหรับที่นั่งผู้ขับนะคะ หัวน็อตนะคะ ทุกอย่างเดิมโรงงานไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนนะคะ ของหัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ แผ่นเพจเนี่ยเดิมโรงงานสภาพสวยๆนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงสามารถตรวจสอบได้มก.ทุกอย่างจากบริษัทจากโรงงานเดิมอยู่ครบเลย เหลี่ยมสันคมตัวรถนะคะ สีของตัวรถไม่มีร่องรอยเลยนะคะ คุณพี่มาดูในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ ให้ดูเลยโครงสร้างตัวรถภายในนะคะ เม็ดอาร์คเนี่ยรอยพวกเม็ดอาร์คเนี่ยหุ่นยนต์โรงงานทำนะคะ สภาพสวยสภาพเดิมคุณพี่นะคะ ตะเข็บเม็ดอาร์คยังสวยๆ ไม่มีร่องรอยของการโป๊สีทำสีถลอกมาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้คือเป๊ะมากนะคะ ได้เบาะหนังกึ่งเบาะผ้าปรับไฟฟ้าเซ็ตที่นั่งได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางเนี่ยจะมาพร้อมปุ่มนะคะ ในควบคุมปุ่มควบคุมแผงหน้าจอด้านในนี้นะคะ ของหน้าจอตัวรถเนี่ยมันจะสามารถ ควบคุมได้นะคะ โดยปุ่มคอนโซลตรงกลางพวกนี้เหมือนกันนะคะ จะกดเมนูนะคะ กดตกลงเพิ่มเสียงลดเสียงก็ได้เหมือนกันนะคะ ในตัวปุ่มคอนโซลนะ มาดูพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัยเดิมโรงงานนะคะ คุณพี่คันนี้ พวงมาลัยเดิมโรงงานนะคะ มี paddle shift ให้เล่นนะ มี paddle shift ให้เล่นนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะคะ คุณพี่รับโทรผ่านพวงมาลัยไว้เสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดนะคะ ได้หมดเลยพวงมาลัยสวยๆเป็นหนังเดิมโรงงานนะคะ มาดูนะคะ iStop นะคะ คุณพี่ขาเปิดปิดได้ปกตินะคะ ในส่วนของเนี่ยนะคะจะเป็นการแจ้งเตือนออกนอกเลนนะคุณพี่นะคะ กดเปิดไว้เลยนะ เวลาเราเหยียบเส้นขาวเส้นทึบอะไรพวกนี้มันจะดังอืดอืดนะคะ มันจะเป็น safety ของเขานะคะ แล้วก็ traction control ล็อกล้อกันล้อสะบัดนะคะ parking sensor แจ้งเตือนกันก่อนแจ้งเตือนก่อนการชนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะที่พับกระจกเปิดกระจกไฟฟ้านะคะ คุณพี่ คันนี้สวยมากนะคะ บอกเลยว่าสเปคนี้นะคะ ราคานี้คุ้มคุณพี่จ๋า ได้ราคานี้นะคะ และได้รถปีใหม่นะคะ ไมล์น้อยมากๆนะสำหรับคันนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเนาะ ปุ่ม push start เขาจะอยู่ฝั่งนี้นะพี่นะ เป็น Engine Start Stop มันหลบอยู่นะ มาดูในเลขตัวไมล์นะคะ 25,513 กิโลเมตร ไมล์แท้ไมล์เดิมจากโรงงานตัวแอร์ในห้องโดยสารในเย็นเจี๊ยบเลยคุณพี่ มาตรนะคะในการวัดนะคะ ในการเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาการเร่งเหยียบนะคะ อัตราการเร่งเหยียบของเรามันจะบ่งบอกว่าอ่ะเราเหยียบอยู่ที่เท่าไหร่100กิโลต่อร้อยนะคะ อ่ะมันจะบอกให้ตรงนี้นะคะคุณพี่ค่ะ สวยคันนี้นะคะ มาดูนะในส่วนของกล้องเนี่ยมันจะเห็นเลยกล้องด้านหน้ากล้องด้านหลังว่าใครเขาถอยอยู่ด้านหน้านะคะ ใครเขาทำอะไรกันอยู่นะ คุณพี่มันจะบอกหมดเลยนะคะเนี่ย parking sensor ปิดอยู่มันก็บอกนะคะ กล้องด้านหน้าโชว์ให้เห็นนะคะ กล้องรอบคัน 360 องศาด้านบนนะคะ มันบอกหมดเลยคันนี้คุณพี่ขาสภาพรถคือสวยมากๆ บอกเลยว่าออปชัน Mazda เนี่ยขนาดเป็น Mazda 2 Mazda 2 นะ แต่ได้ตัวท็อปสุดเนี่ยออปชันเท่าๆกับพวก Mazda 3 พวก CX3 CX30 เลยนะคะ คันนี้คุ้มคุณพี่ขาหน้าจอเนี่ยรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ สามารถเชื่อมต่อ USB AUX เข้าโทรศัพท์เราได้เลยนะคะ แอร์ได้แอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ สภาพสวยมากๆนะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ USB ให้นะคะ2ตำแหน่ง AUX นะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของ Power Outlet ด้วยนะคะ Power Outlet ด้วย เกียร์อัตโนมัตินะคะ ได้เกียร์อัตโนมัติมาพร้อมกับโหมดสปอร์ตในตัวนะ คันนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมหน้าจอที่อันบอกนะคะ คุณพี่ ช่องวางแก้วน้ำนะคะ2ตำแหน่งนะคะ มาพร้อมกับตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้นะคะ ตำแหน่งของเบรกมือเนี่ยใช้งานง่ายนะคะ สะดวกสบายนะคะ คุณพี่ กระจกนะคะ เสียอย่างหนึ่งนะ กระจกของเขายังเป็นตัดแสงแบบแมนนวลอยู่ ถ้าได้กระจกแบบออโต้มาเนี่ยแจ่มเลยพี่ แต่ว่าไปติดตั้งเพิ่มเองได้นะ ถ้าจะได้กระจกออโต้นะคะ ไปติดตั้งเพิ่มเองได้นะคะ กระจกในที่บังแดดมีมาให้นะคะ อาจจะมีมา2ฝั่งเลยนะคะ2ฝั่ง คุ้มคุณพี่ใดๆนะคะ คันนี้คือออปชั่นนะคะ เต็มออปชั่นคุ้มมากนะคะ รถประหยัดน้ำมันออปชั่นเยอะนะคะ คุณพี่และได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ อย่าพลาดเด็ดขาดเลย ถ้าใครสนใจทักหาอันได้เลยนะคะ เป็นผ้า Alcantara นะ คอนโซลด้านหน้ากับพลาสติกขึ้นรูปนะคะ ช่องระบายลมแอร์ตรงนี้สะดวกสบายนะคะ ปุ่มฉุกเฉินใช้งานได้ปกติคุณพี่ ได้เบาะหนัง กึ่งเบาะผ้าปรับไฟฟ้าเบาะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังกึ่งเบาะผ้าสภาพสวยนะคะเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องยนต์กันด้วยคุณพี่จ๋าเดี๋ยวอันพาชมห้องเครื่องยนต์นะคะไปดูว่าเครื่องของ Mazda เนี่ยนะคะเขาเป็นเครื่อง Skyactiv เนี่ย มันห้องเครื่องยนต์ของเขาเนียบขนาดไหนนะคะคุณพี่เดี๋ยวพาไปชมนะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์ของ Mazda แต่บอกไว้ก่อนคันนี้เป็น Mazda 2 นะพี่นะออปชั่นของเขาตัวท็อปจะได้ประมาณนี้แหละนะคะคุณพี่อาจจะว้าวนะคะเพราะว่าอันว้าวไปแล้วนะคะมาดูนะพี่นะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่อง4สูบ16 วาล์วนะคะ100กว่าแรงม้านะคะประมาณ109แรงม้านะคะคุณพี่สำหรับคันนี้นะคะไม่เกิน111แรงม้านะเป็นเครื่อง Skyactiv นะคะคุณพี่ขาก็จะมี แรงในช่วยการขึ้นทางลาดชันอะไรพวกนี้นะคะมีมาให้นะ แบตเตอรี่นะคะของเหลวกรองอากาศนะคะคุณพี่เราดูแลให้นะประเก็นนะคะทุกอย่างเดิมโรงงานนะคะห้องเครื่องพวกแท่นเครื่องเนี่ยไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะคะแบตเตอรี่ทุกอย่างปกติหัวน็อตทุกอย่างเดิมโรงงานไม่มีขยับนะคะคุณพี่ขาสำหรับคันนี้สภาพสวยมากๆนะคะกระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวผิดรูปฉลากคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบคุณพี่หัวน็อตคานด้านหน้าคานแก้มด้านข้างนะคะกระโหลกซุ้มล้อไม่มีหัวน็อตขยับสักเม็ดเลยคุณพี่นะคะเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆฝากระโปรงนะคะหัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่มีขยับนะคะคุณพี่ขาเดิมโรงงานนะมาร์คปั๊มทุกอย่างอยู่ครบซีลกันกระแทกทุกอย่างยังเดิมๆนะคะฉนวนกันความร้อน Mazda เขาไม่ได้มีมาให้อยู่แล้วนะจ๊ะคุณพี่นะสำหรับคันนี้นะถือว่าสวยคุ้มเป๊ะแบตเตอรี่ของเหลวกรองอากาศนะคะไม่ต้องห่วงเลยทางเราเช็คให้คุณพี่เนียบแน่นอนนะคะเอาออกไปใช้งานอย่างเดียวไม่ต้องซ่อมไม่ต้องแซมอย่างไรเพราะว่ารถใหม่และเราดูแลให้นะคะถ้าใครสนใจคุณพี่จ๋าอย่าพลาดเด็ดขาดนะคะสามารถทักสอบถาม inbox หาอันได้โดยตรงเลยสำหรับคันนี้ปี 23 นะคะ ไมล์ 25,000 โลเสนอขาย 459,000 ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้น 7,800 คุณพี่ท่านใดสนใจตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะเป็น 5 ประตูแบบนี้สีเทาดำนะคะต้องบอกเลยว่ามีแค่คันเดียวนะคะอย่าพลาดคุณพี่โทรเข้ามาได้เลย 0918820616 หรือว่าจะเป็น Line AUN19Z นะคะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆทุกท่านทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก่อนจากกันไปนะคะถ้าอยากได้รถสวยๆนะต้องที่เพชรยนต์นะคะอันเพชรยนต์ยินดีให้บริการสำหรับวันนี้ลาพี่ๆทุกท่านทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ